เข้าใหม่สีขาวไมล์หกหมื่นนะครับกับตัว Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับโฉมนี้นะครับกระจังหน้าจะดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับเป็นโครเมียมยาวๆแบบนี้นะครับผมตัดด้วยสีดำเมทัลลิกไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับใสๆเลยนี่คือสภาพดิบสภาพแรกเริ่มรถที่ยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับสำหรับตัวล้อของเขานะครับเป็นแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบหก ได้ยาง Bridgestone นะครับยูโคเปียปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางยังลึกๆเหลือๆเหลี่ยมสันด้านข้างนะครับคมๆสวยๆไม่มีชนหนักไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับท้ายเดิมๆไฟเบรกเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide นะครับคันนี้เจ้าของเดิมเพิ่มเซ็นเซอร์ท้ายมาให้สองจุดนะครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มมาให้แล้วนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับตัดกับสีดำนะครับสภาพตึงๆแน่นๆเลยนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดกุญแจสำรองมีมาให้ครบสองดอกแบบนี้แล้วนะครับพวงมาลัยมัลตินะครับเลขไมล์การใช้งานเพียง หกหมื่น นะครับ หน้าจอเครื่องเสียงเดิมต่อบลูทูธได้ แอร์ Auto แบบดิจิตอลมี push start มาให้เรียบร้อยนะครับภายในคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยกริบนะครับซอกหรือประตูเดิมๆรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อคันนี้รถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะใครสนใจคันนี้เดี๋ยวผมรีวิวสภาพดิบให้ดูอย่าพลาดคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์นะครับผมวันนี้มาอัปเดตรถอัลติสเข้าใหม่กันนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับปี สองพันสิบเก้า ได้โฉมใหม่สีขาวนะฮะสีขาวนี่มีเข้ามาไม่บ่อยด้วยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับใช้งานเพียง หกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับสามารถออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้มีประวัติการเช็คศูนย์ทุกระยะแล้วก็กุญแจสำรองมีให้ครบด้วยนะครับราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้โฉมหน้าใหม่แล้วแล้วก็สีขาวด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับขออนุญาตเอาตัวไปก่อนรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับกระจังหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมนะตัดกับสีดำนะครับเมทัลลิกนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ให้แล้วนะครับโคมไฟเดิมนะครับใสๆสวยๆนะครับมีริ้วรอยแล้วก็คราบสกปรกเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราเอาไปเก็บงานแล้วก็ล้าง ทำความสะอาดกันอีกทีนึงนะครับคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพมาถ่ายทำให้ดูกันก่อนเลยนะว่าสภาพแรกเริ่มเรารับเข้ามาเป็นยังไงนะครับผมดูผิวพรรณที่ฝากระโปรงนะครับอันนี้นะครับเป็นคราบสกปรกเท่านั้นนะครับส่วนเหลี่ยมสันนะครับคมๆสวยๆนะครับสีบ้างเดิมโรงงานนะครับการันตีนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อมาแน่นอนของเรารถสวยคัดเกรดมาให้แล้วนะครับผม ตัวล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับขอบสิบหกนะครับได้ยาง Bridgestone นะครับยูโคเปียปี สองพันยี่สิบสอง ไปสภาพดอกยางลึกๆเหลือๆใช้งานกันต่อยาวๆผิวพรรณด้านข้างเหลี่ยมสันคมๆสวยๆไม่มีรอยลักยิ้มนะครับมีรอยฝุ่นสกปรกเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราไปเก็บงานล้างทำความสะอาดแล้วก็สปารถกันอีกทีนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถตรงนี้นะครับมีรอยน่าจะไปเบียดมานิดนึงเดี๋ยวเราเก็บงานได้ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับรถคันนี้นะครับเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับแต่ว่าถ่ายให้ดูกันก่อนว่าสภาพแรกเริ่มสภาพดิบเป็นยังไงนะครับให้ดูกันแบบตรงไปตรงมานะไม่มีกั๊กนะครับผมนะ นะครับมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับผมตัวกุญแจสำรองมีมาให้ครบแบบนี้เลยสองดอกนะครับคันนี้กุญแจสำรองครบเป็นรถหน่วยงานนะครับผม ของโอริกนะครับที่ปลดระวางเข้ามานะครับมีประวัติการเข้าศูนย์ด้วยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับอ่าขอไปเป็นสีครีมตัดกับสีน้ำตาลเข้มนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตะเข็บเดินด้ายต่างๆอยู่แบบครบถ้วนนะครับอาจจะมีหมองๆไปบ้างเดี๋ยวเราเอาเบาะไปซักแล้วก็ทำความสะอาดทำสปากันอีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมพวกนี้ทำกันได้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเรายึดรถอ่ายึดมั่นนะครับรถต้องเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมต้องไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อเข้ามาหรือว่ากลับสีเล่มชำรุดสูญหายนะครับทุกคันสามารถโอนได้นะฮะ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบหนังนะครับสภาพสวยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปเก็บงานอีกทีไม่ต้องห่วงนะครับถ่ายดูสภาพดิบกันก่อนเลยนะครับ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันรับสายวางสายนะครับปรับเครื่องเสียงได้นะครับ ขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในนะครับแล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับสำหรับผู้สตาร์ทนะครับอยู่ที่ซ้ายมือของพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ท นี่ครับเลขไมล์นะครับ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับณวันที่ผมถ่ายอยู่นะครับผมนะถือว่าปีสิบเก้าไมล์หกหมื่นนี่คือวิ่งโคตรน้อยเลยนะเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับจอนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมแอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิแบบออโต้ได้นะครับส่วนตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับผมนี่เป็นถุงเกียร์สวยมากนะครับไม่มีร่องไม่มีร่อนนะครับที่วางแก้วตรงนี้สองจุดนะครับ เก็บเอกสารเก็บเอกสารนะครับมีเอกสารอยู่ครบนะครับพวก เล่มต่างๆมีมาให้ครบนะครับอยู่ในนี้หมดแล้วนะฮะ คอนโซลด้านหน้านะครับก็ตกแต่งนะครับด้วยสีเบจตัดกับสีดำนะครับ ดูที่แผงด้านบอร์ดด้านบนนะครับสังเกตตัวสีนะครับให้ดูคือสีไม่มีซีดไม่มีจางนะเพราะว่ารถถือว่าดูแลดีนะครับถ้ารถดูแลไม่ดีเนี่ยพวกนี้สีมันจะซีดจะจางไปจอดตากแดดอะไรพวกนี้ นะครับคันนี้ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับผม ซอกหรือประตูเดิมๆนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับพาชมอย่างละเอียดนะครับเหมือนเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์แล้วก็เหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามาว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนกันบ้างนะครับเช็คตรงประตูนะครับประตูด้ายเดิมเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับสภาพสวยไม่มีช้ำนะครับตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มมานะครับกระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับมี central lock ให้ครบเลยนะครับ น็อตประตูฝั่งนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับเลเบลตัวรถสติกเกอร์อยู่ครบไม่มีรอยละอองสีพ่นทับใดๆนะครับขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะใครสนใจคันนี้กับไมล์หกหมื่นรีบติดต่อมาได้เลยนะศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หกผมบอกได้เลยว่ารถสีขาว ไมล์น้อยๆนะครับอัลติสโฉมนี้อยู่ไม่นานนะครับสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรีบเข้ามาดูรถหรือว่าจับจองกันมาก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ด้านหลังนะครับอัลติสโฉมนี้มีแอร์แถวสองให้แล้วนะครับผม นะครับเบาะด้านหลังสภาพตึงๆแน่นๆเช่นเดียวกันนะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับตัดกับสีครีมนะฮะสวยตึงแน่นนะครับแล้วก็โอบกระชับนั่งสบายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับด้านหลังประตูด้านด้านข้างฝั่งนี้นะครับเดิมนะฮะเช็ครายละเอียดนะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบ ซอกหรือประตูหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับพาชมพาเช็คนะครับเหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามาว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนกันบ้างนะครับระบบเบรกนะครับก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อแอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดใบ ท้ายเดิมนะครับคันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านท้ายมานะเพราะว่าสเปคเดิมแจ้งไว้ก่อนยังไม่มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ ไฟเบรกนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับไฟเบรกไฟเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับนี่ครับลากลากแบบโครเมียมยาวๆแบบนี้ไปเลยนะครับ นะครับสวยๆเลยไม่มีรอยแตกรอยร้าว โลโก้ทุกตัวอักษรนะครับมาครบนะครับด้านหลังนะครับให้ดูเลยนะครับมีรอยน่าจะ เฉี่ยวๆมานิดนึงนะครับแต่ว่าไม่มีปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเก็บสีเพื่อความสวยงามได้นะครับผมนะ คันนี้นะครับคือรถเกรด A ต้องเป็นแบบนี้นะคือโครงสร้างหนักโครงสร้างเดิมนะครับส่วนเรื่องผิวพรรณด้านนอกเดี๋ยวเราเก็บสีเพื่อความสวยงามได้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สำหรับด้านท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้ให้กระจกไล่ฝ้ามีมาให้ครบนะครับเพดงเพดานนะครับสีเดิมโรงงานไม่มีอาสีซีดสีจ้านะครับหรือว่ารถไปพลิกคว่ำกับหัวมานะครับ นะครับดูภายในห้องเก็บสัมภาระนะครับถือว่ากว้างขวางใช้ได้เลยนะครับผม โครงสร้างเดิมนะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบ นะครับนี่ให้เช็คให้ดูรายละเอียดนะครับ ของเรานะครับค่อนข้างซีเรียสเลยนะครับรถต้องไม่มีชนหนักเข้ามานะครับพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์นะครับหรือว่าตัดต่อตัวถัง นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับด้วยประสบการณ์นะครับมากกว่า ยี่สิบสาม ปีของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับเรื่องการเช็ครถนะครับผมทุกอย่างนะครับเราค่อนข้างจะซีเรียสแล้วก็ละเอียดนะครับนี่ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับผม ซอกหลืบนะครับด้านข้างเม็ดอาร์ตเรียงครบสวยงามนะครับผมบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะครับฟรีดาวเอาไปผ่อนได้เลยนะเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทกับสีขาวไมล์เพียง หกหมื่น นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับผมฝั่งนี้ผิวพรรณเหลี่ยมสันคมๆสวยๆเช่นเดียวกันมาเดี๋ยวเรามาเช็ครายละเอียดฝั่งนี้กันบ้างนะครับหลังจากที่เราเช็ค ฝั่งขวาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ ซอกหลืบเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่คือรายละเอียดตัวรถนะครับผม สภาพสวยกริบเลยนะครับสีขาวเข้ามาไม่บ่อยแล้วก็เข้ามาไม่นานอยู่ไม่นานนะครับสนใจต้องรีบทักเข้ามานะครับศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หกนะครับผมนะย้ำอีกครั้งนะครับผมต้องรีบทักรีบติดต่อเข้ามานะครับรับรองอยู่ไม่นานสามารถจองรถคันนี้ก่อนได้เลยนะครับก่อนเข้ามาดูรถตัวจริงเพราะว่าผมรับประกันคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับนี่สภาพสวยอย่างนี้ได้สีขาวแบบนี้นะครับผมซอกหรือประตูเดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับแผ่นเพจตัวรถนะครับตรงนี้สามารถตรวจสอบเลขเครื่องเลขแชสซีตรงนี้ได้นะครับนะครับน็อตคมๆกริบๆแบบนี้นะครับมีแค่รอยคราบสกปรกวันนี้ผมมีโอกาสได้ถ่ายทำถ่ายรีวิวสภาพดิบสภาพแรกเริ่มกันก่อนใครเพื่อนเลยนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยครับ นี่ครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ห้องเครื่องอาจจะสกปรกฝุ่นๆไปบ้างเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ แต่รับประกันเครื่องเดิมนะครับ ผมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับ เป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ พวกประเก็นยางต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ จุดน็อตของตัวเครื่องนะครับ คมๆกริบๆไม่เคยแกะไม่เคยถอดมาซ่อมนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานเป็นปกตินะครับ เท่าที่เช็คมาเมื่อสักครู่นี้ลองสตาร์ทดูแล้วเป็นปกตินะครับ ส่วนเรื่องของน้ำมันเครื่องน้ำมันของเหลวต่างๆ เดี๋ยวเราดูแลให้ก่อนปล่อยไม่ต้องห่วงนะครับผมเนี่ยครับแห้งๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม นะครับผมโช้คฝั่งนี้เมนอาร์ตเรียงตัวอยู่ครบนะครับ น็อตด้านในแล้วก็ที่ฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขัดนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ หัวน็อตคมๆนะครับนะครับ สังเกตจุดปั๊มทางโตโยต้านะครับ อันนี้ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบ เลเบลตัวรถทุกตัวอักษรนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ ซีลฝากระโปรงซีลเดิมนะครับอ่าเนี่ยครับดูรายละเอียดตัวรถนะครับ นะครับ ดูอย่าง ลึกๆเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนจะมีเศษใบไม้เดี๋ยวหยิบออกนิดนึงนะครับผมนะครับเมนอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามนะครับ คานด้านแก้มไปจนถึงด้านหน้านะครับ คานเดิมนะครับผมรูกลมคมกริบหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขันสักจุดนะฮะ นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวคันนี้นะครับผมรับประกันได้นะครับ ยังไม่ทันปรับสภาพเสร็จติดจองแน่นะครับ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบติดต่อเข้ามานะครับ วันนี้ผมได้ลงคลิปก่อนใครเพื่อน สนใจคันนี้ติดต่อ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ กับตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ปี สองพันสิบเก้า กับตัวรถสีขาวสวยๆ คันนี้นะครับ ผมเลขไมล์เพียง หกหมื่น รถหน่วยงานปลดประจำการเข้ามาประวัติมีการเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เก้าพัน นะครับผมสนใจคันนี้รีบติดต่อมาได้เลยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ